ไม่มีใครถ่ายให้เรา
อืมก็ต้องชิว
เอาก็เราถ่ายเองอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวจะตีกล่องกลับ
ถ่ายอีกเยอะแยะเลยตรงนี้ เช็คแบตไว้ที่สวย
ไม่ได้แล้วไม่เห็นเลย
เป็นไรหรอก
อย่าไปห่วงตรง
<chuckles>
ตรงนี้ก็ดีเราอะเห็นมาด้วย
นี้แหละ ถึงว่าจะ อะไรนะ ว่าไง
น้ำร่มให้ อืม แค่น้ำเย็นมากเลยนะครับ ไปเล่นเลย
โอเค
งาน
บุรีเจันบุรีน้ำมาดำๆอย่างน้ำเนี่ย
ไม่ก็ไม่มีเขาแบบนี้แต่
อุ้ย
ไม่มีเขาอย่างนี้
เวิ้งว้างไป
อืม
อยากกระโดดไปยืนตรงนั้นหน่อยถ่ายแป๊บๆไม่หรอก
กระโดดไป
สวยๆเนี่ยไปยืนในถ่าย
อืม
สวยเลย
สวยเลย
ตรงไหนก็สวย
อ๋อมองไม่เห็นเลย
มา
เดี๋ยว
เนี่ยถ่ายเดียว
อ่ะถ่ายเดี๋ยวได้ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ก็ไม่ได้
ทุกคนในหลัง ดูเขาก็ไม่ได้มาสนใจตรงนี้หรอกดูตรงนี้
ไม่เจอ ดูตรง
ดูตรงนั้น ดูหน้าก็ตรงนั้น
ไม่ตรงนี้น่ะสวยจนหัวดูดูเห็นไหม นี่ หนังเนี่ยแหลงเลย
สารคดีรอบโลกโดยกรุณาบัวคำศรีแต่ตอน
โอ้โหจะดวงละเอียด โอ้ย
แต่ตอนนี้รัตดายึดช่องมาแล้ว รัตดารัตดาโอ้ทำไมมันมืดมันมัวอย่างนี้เนี่ยเอ้ากล้องเกิดอะไรขึ้น
อีกไหมครับเอา
ไม่เป็นไรละอองไม่ทำเถอะ
เออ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเอาไป
โอ
อ่ะ
้
เอ้า
อืม โหต่างชาติน่ามาเที่ยวจริงๆเลยเนี่ยอืม
เห็นรังต่อไหมครับข้างบนมันจะมีสอง
อ่ะพอละ
สองรัง รังต่อ ไหนอะ
โอเค
ทำไมโมเห็นล่ะรังต่อ
ขึ้นไปสูงสูง
เก็บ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  สวยสวยทุกที่สวยทุกคนทุกแห่ง
อากาศเนี่ยสำคัญสูดเข้าลึกเดียว
อืมมีทราย
มันขึ้นมีปลาเปล่า
น้ำ
เจ๊กินเจ๊กินพอเผาก่อไฟเลย
อืม ตรงนี้สวย
อืม
ทำกับข้าว
อ๋อสวย
ดูตาม
เออ อืม
ที่เราเจาะดินเขียวเนี่ยเอาพวกตะไคร่
โอ้ยเขาขึ้นไปบนหิน
เอ้า
น้ำไปเจอเจาะถ่ายซะ
เขาลืมกด
เขายืนอยู่นั่น
อัด
เอ้ามีคนมาข้างหน้า
ตอนนั้น
ไหน
มีมีเรือข้างหน้าเราลำ
อืมเขาเขาช้าเราตามทันเราคือตามทัน
เห็นไหมครับรู้เริ่มออกหน่อยๆข้างหน้านี่เยอะอ๋อนี่ไงลุง
หยุด เนี่ยเนี่ยถ่ายเลยตรงไหนมันที่ถ่ายก็หยุดถ่ายลูก
ตรงนี้สวยอ่ะ
ที่เราเจาะนี่ถ่ายพวกนี้นี่นี่วิวสวยๆเนี่ยนี่เขียวๆนี่ถ่ายไปเลยนี่
อืม
นี่เอาทางนี้
นี่ผมถ่ายหรือถ่ายวิดีโอ
ที่เราเจาะ
วิดีโอ นี่สายลุง
นี่
ผม
สายลุงข้างหน้าลูกเกาะก็ผ้ากันเนี่ยเขียนเกาะ สวยแล้วลงไปแล้วลงไปถ่าย ถ่าย มาเข้าแล้วจะเป็นเยอะ
มองไม่เห็น
โอ้
เปลี่ยน
อ๋อเขาไม่อยู่
เหรอ
โน้โน้มัน มันถ่ายรูปนี้ สวยเลย ต้องมีเราติดตัวหรอก แบรนด์หนึ่งอะไรก็ต้องพกไป จิ๊บนะ ไม่จะไปเมาตายอยู่ในป่าหนาวผ้าก็ไม่ได้ห่มเลย
นี่เห็นไหมถ้าไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเนี่ยจะไปยังไงนะ
มาก ดีนะลูกเก็บไว้นะพรุ่งนี้ของเก่าเก็บไว้
แต่ก่อนมันเขียนว่าเงินอัด
ไม่รู้คุณค่าจริงๆนะ
มีราคาทั้งนั้น
เงินอัดเงินโสรส
ใช่ใช่
อ่า
โอ้ยพวกเราอยู่กรุงเทพ จริงจริงคุณของใส่โซ่อะ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้วเนาะหมาบ้าเนาะ
อย่างก็ในหนังที่ลามโซ่อะเหมือนในหนังอะไรแบบนั้น
อืม
เนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะหมาบ้าเนาะเขาฉีดวัคซีนเนาะ
เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ก็มียาฉีดเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้เขาเก่งแพทย์ทุกวันนี้
ใครเลี้ยงสุนัขก็ไปฉีดวัคซีน
พอโดนหมาหมากัดเราก็ไม่มาถามหรอกหมาบ้าหรือหมาดีเขาไม่
ฉีดไป
เออ
ถามหรอก
ก่อน
ไงก็ต้อง
ม้าพากบม้าเคียนหัวไปน่ะไม่ปวดน่ะเออขนาดนั้นเนี่ย
อืม
ผึ้งนี่เต็มหมดเลยครับ
อื
อ๋อเขาถึงเรียกป่า
ม
เดี๋ยวนี้โดนคนมันไป
ป่าผึ้ง
สอยหมดหรือยัง
ไป หา
บางทีคนมาหาปลาหาอะไรก็บางทีมานอนที่นี่ก็ก่อไฟข้างล่าง
น้ำผึ้ง
บางทีควันโดนมันก็ตายบ้าง
อ๋อเหรอ
อื
บ้าง
ม
เสียดายเนาะ
มันโดนลมควันนะ
โอ้ยเขาต้องเอาเดี๋ยวคนมาหาปลาทองเยอะพึ่งนี่เป็นทองสำหรับเขาเลยอ่ะเปรียบได้เหมือนทองนะ
ครับ
เออมันเป็นยาด้วยลูก ผึ้งเนี่ยเปรียบเหมือนทองนะ
อืม
โอ้ต้นไม้ใหญ่นั่นเยอะ
ใหญ่อย่างนี้เขาก็ปีนขึ้นไปเอาเขามีวิธี
เก่งนะคนปีนต้นไม้
อ๋อ แข็งแรงใช่ไหม ที่เขาก็บินไปได้ยังไง
เขาก็มัดเอวไปเขาก็ตอกไปเรื่อยเดินขึ้นไปเรื่อย เขาของมัดเอวไปเขากอดขึ้นไปกอดขึ้นไป
เป็นระยะสวยจังนั่นน่ะ
พึ่งเอาไว้ก็มันก็ไม่เสียใช่ไหมล่ะ มันก็อยู่ของมันไป
เออแต่ถ้าแบบเอากล้องมาห้อยแบบคนถ่ายข้างหน้านี่จะได้อีกมุมหนึ่ง
ทิ้งไว้พิมมามีขวดหนึ่งมาไหมก็มากินมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น
แต่ก่อนเนาะบ้านเจ๊กบุญน่ะเขาขายน้ำ
อืมอืม
อืม
ผึ้งนะ น้ำผึ้งจะยุคไหนไม่รู้
อ๋อนี่ผาผึ้งที่จะหอยละโต้งนะลูกเนาะ หอยละโต้งหอยละเก้งเนี่ยพวกมาหาปลาเนี่ยเขาเขาทำในเขานอนนั่งกินของ
อืม
ไป
อืม
ทำมรกตได้เข้าไปยังลูก
เอ้า
เป็นสีเขียวมรกตไหม
ลืมถ่ายวิดีโอเหรอ ค้างตั้งนาน <laughs> ลืมกด
เขาต้องมีเชือกจับกันเข้าไปนะทำมรกต
อืม
ลุยเข้าไปในถ้ำเลยเขาว่างั้น ตามกันเข้าไปฉันก็ยังไม่เคยไปนะ
อีกสักครู่ข้างหน้ามันจะมีผาไอหินหัวเต่า
อืมหินหัวเต่า
หินหัวเต่า
เหมือนนาคเลย
เหมือนมาก
นี่เราขาดตรงเนี้ย ขาดจุดไว้ผ่านผาโน่นผ่านผานี่
ไปเชิดเอา
อืม
อืม
ฉันก็โง่ไปแล้ว
ใช่ถ้าใครไม่มาเที่ยวนี่พลาดนะ
พลาดพลาด
อืม
เป็นบุญตามากๆเลยนะ
เห็นไหมเจ๋ว
อืม
อืม
โอ้
เนี่ย
ฉันพาเพื่อนเที่ยวนี่เกิดชาติหน้าฉันจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว
ไปถึงมุทะลุนี่จอดถ่ายรูปก่อนนะครับ
ใช่ขอให้เพื่อนได้เป็น
เลยเป็นนางฟ้านางสวรรค์
ได้ครับ
อืมขอให้เพื่อนได้เป็น
เพราะว่าเขาน่าจะชอบกัน
ครับผม
พะเยาทัวร์
อืม
ลัดดาทัวร์
สวย
โอ้โหดู
ใครเป็นคนคิดตั้งไอ้ได้เป็น เมื่อก่อนมันกี่คนว่าสิบเอ็ดเนาะ
จักไม่รู้ ฉันมาทีหลังฉันไม่รู้เรื่องเขาดอก
สิบเอ็ดเนาะเยา
อืม
ก็อย่างเขามีชื่อมันมุทะลุอยู่นะ
ระวังนะครับไม้ระวังกิ่ง
อ่าระวังกิ่งไม้
ระวังหัว
ชื่อมันมุทะลุอยู่
ครับ
โอ้โดนเต็มๆเลยระวังไม้ครับ
โอ้ มุทะลุมุทะลุลูกมุทะลุ
อืม
โอ้น้ำตกไอ้นี่น้ำเขียว
โอ้โห สวยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยงามเลย
เออ
สวยนะ
อย่างนี้มันต้องถ่ายมันต้องถ่าย
เออไม่มุทะลุได้ไงมุทะลุ
สวย
โอ้ไม่มาไม่ได้นะบอกไว้เลย
โอ
ว่าถ่ายรูป
้
เนี่ย
สวยงามสวยงามมาก
ถ้าพวกเนินเขาจะมีกระติกทุกคนนะตามความสามารถของคน แต่มีน้ำตกที่แบบ เขาบอกน้ำคลอง คลองบ้างเปล่า บังอยู่ ตัวแก้บ้างบ้าง
ความพยายามเหรอ
รัด
ร้อยยี่สิบเออ
ไม่ใช่หรอกติดหนี้
นี่ครับข้างหน้านี้ถึงแล
ลัดดาเกือบ เกือบล้านนี่จะ
อ๋อ
้ว
ต้องเก็บเงินไว้ให้ลัดดาด้วย
โอ้ยไม่ ไม่ต้องไปพูดตรงนั้นดอก
แล้วแกก็จะให้
สองห้าแปดศูนย์สามหก
ตัวลูกให้ที่พ่อที่แบบ
แล้วก็ลงแล้วก็ออกไปทางนู้นไง แล้วก็กลับ
อืม
นี่ไงหันไปทางนี้